เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีวิธีสร้างเงินง่ายๆจากสองเทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคที่แรกนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอยู่ หรือกำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ที่จะสามารถนำมาเป็นวิชาชีพในการสร้างเงินสร้างรายได้ หาเงินให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งเนาะ สิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอยู่หรือความสามารถพิเศษของตัวคุณค่ะ ที่สามารถเอามาสร้างเงินให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ส่วนเทคนิคที่สองค่ะ ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆถนัด สิ่งที่คุณถนัดค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าคุณถนัดอะไรบ้าง สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆรู้ค่ะว่าคุณถนัดในการทำอะไรได้ดีบ้างนะคะ นั่นก็คือการที่เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ ได้ลองลงมือทำ ได้ลองศึกษาเรียนรู้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้ว่าตัวเองทำเรื่องนั้นๆได้ดี หรือว่าได้ถนัดนั่นเองนะคะ บางทีค่ะ การที่จะมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆคิดออกไหมคะ มันบางทีคุณอาจจะนึกไม่ถึงอะค่ะ เช่น บางคนค่ะ ยังไม่เคยเปิด ยังไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองได้ลองทำออนไลน์ ได้ลองศึกษาออนไลน์ หรือว่าโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียหาเงินกันยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทำดู คุณอาจจะพบว่าคุณมีความถนัดนะคะ ในเรื่องของ ไอ ที เรื่องของโซเชียลมีเดีย เรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ เหล่านั้นก็เป็นได้ เหล่านี้ก็คือเพื่อนๆอาจจะค้นพบสิ่งที่คุณถนัดใหม่ๆได้นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือสองเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้สร้างเงินต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชีวิตของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ปิ๊งรักเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ